มาฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้าทางท้ายสวัสดีทงหน้าพี่น้องเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้คนงานสาวสุนีก็กำลังลง สาวสุนีก็บ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินตอนแรกจังสิได้ลงเกี่ยว ค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้า สบายดีป่ะลุงหุยไว้
สบายดีป่าลูกสบายดีป่าลูก
สบายดีป่ะลุงเขาเลย โอ้โหพี่น้อง
คงหน่วยใหญ่
ตายแล้วได้พักใส่หมอใหญ่บาทนี่
หน่วยใหญ่ทำหัวเจ้า
หน้าผัดหน้าโคกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮอดกระโตก อย่าดื้อเด้อลูกอย่าดื้อเด้อ อย่าวนกัน อัน
กินหมด
บ่ ซ้ำก็บ่ได้แค่ไหนจะได้อันหน้าอะไรกระทังกับหมอ <laughs> หมอเดี๋ยวสิมาแกงอันนั้นพี่น้องเอ้ยแล้วนี่เฮาก็ต้องเอ้ยใส่ถุงยางไว้ สิแกงไก่ใส่อันนี้ตากล้องดีๆเด้อน้องการตากล้อง
ตากล้องกับสีเนียง
อ้าที่โท ปวดแขนเบิดแล้วนี่
หน่วยใหญ่กะ สิพันเบิดเลยบ่ พัน
เจ้าคือบ่เอาเกี่ยวลงไปหาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบ่
รู้จักกำเทปกับการ หรือการถ่ายคลิป เจ้ามีเกี่ยวเจ้าก็ไม่เกี่ยวเขาได้แม่จิบุ เจ้าก็มีเจ้าก็มี เจ้าก็มีเกี่ยว เกี่ยวยังบ่มี
เขาผักมาหุงก่อนแล้วก็สิมา ตำเห็ดตำกับแกงแกงใส่ไก่พี่น้อง
ทอดแมงคาม
บ่ได้ได้ไหมคะ
น่าไปเอาเนี่ยแล้วก็หน่อย
หลายบ่
มือแล้วยังได้สองสามตัว
อืมพี่น้องป้องปลาย นะ
ไปเอาบ่ทิพ
บ่ได้ผ้าครึ่ง
นะ
อย่าปาก ต้องผ่าครึ่งที่ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยแนวนี้
เป็นหัวเป็นเป็น
ใส่หมอเป็นเมซ่า เอาเพราะว่าเขาสิพักใส่กันแกงซะก่อนพี่
ดูหามันปลูกได้บ่นี่นี่โอ้คดคอนี่ ลงมา
ปลูกเป้ให้เขาอยู่แน่สอเด้น้ำลูกน้ำลานนี่เด้
โอ้ยมันจะปลูกหานี้ ไปเด้โพสตัวนั้น
แตกสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยเด็กๆ
โพสหูตัวนั้นโพสหูตัวนั้น อ่า
จะได้คนงานขึ้นมานี่ได้เมนี้ยังเห็ดกินบ่แล้วยังเห็ดผู้เดียว
อ่า
คนงานของเราวันนี้สิบห้าคนจ้ะพี่น้องสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดคนเลยทั้งเด็กๆ
ที่บอกที่เลย รถลุงเงิน
แม่นบ่
ยังมีหูอีกอยู่บ่ครับ แต่หูทุกครับ
ใหญ่พี่ลึกพี่โลเหอะปั๊มเอาอยู่ว่าแม่นยังเอาโลด เลยเฮ็ดสูตรนี่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ สูตรหั่นหั่นเป็น โอ้ย กำลังเริ่มทำกับเขาวพี่น้อง ป้า
ได้อยู่ดอกลูกเอ้ยสุกอยู่ดอกพอละ
พอแล้วพอแล้วโอเคบัดนี้นะสุกแล้วแหละพืชแม่กองบักใหญ่หนึ่งนี่
อืม นี่เจ้าว่าออกไป ได้เดี๋ยวลูกเอ้ยเขาไปลินอยู่
ว้า เนื้อไก่
ขัวก่อนพี่น้อง สาวสุนีจะคั่วไก่สามโตวเลยพี่น้องมานี่ กบอยู่เบิดมือพอแห้งเด้ออันนี้ มีแต่ยาดมถือมาญาติมีคนเป็นลม
ดอกมันมีลม
หุ่งมันออกสมๆเพราะว่าบ่ต้องใส่สมได้ อย่าบอกได้ว่าลืมเกลือ พี่น้องป้องปลาย
มานอน
หนูว่าสิไปส่วนเอาเกลือหนูบ่ได้เกลือแท้ๆ
ที่เขาการตกที่เด็ก
ปลาแดกนี่ได้
บ่มีบนในนี้
เบิ่งดูลูกเกลือในท้องให้แม่ดูการ สงสัยกูบ่ได้เกลือแท้ๆนี่ แม่นอันนี้ได้แต่เป็นนัวน้ำตาลเกลือ
เละยังไปขอเทียงพญาคำใบ ขี่รถจักรไปนี่
ใช้แหละท้องยางอัน
ใส่กายละไพ่เมื่อเอาเล่นเมื่อที่ละไพ่
บ่บ่ใส่ก็ได้ใส่ปลาแดก บ่แซ่บเด้เนาะ
เออคันทาได้ก็ขาคอยมากแล้วเดี๋ยวคอยไปตัดหญ้า
อืม
แล้วก็เล่นมือ
ไปซื้อรถสลิงมาบ่
บ่แล้วรถไถ
โอ้ยตาย
เล่นไปเอาเขาเดียว
เออไก่มันจางไว้เหือสิเป็นหยังคงบ่ทันได้กิน
เออ
ไปไป
บ้าที่โท้
โอ เย็นดี
ท่าน
ล่าง
จุเจ้าอย่าพากันย่างแห้งเด้อลูกเด้อขี้เหงื่อเด้อลูกเด้อ
ล่าง ล่างก็ล่างเบิด ล่างก็ล่างเบิดหนี ใส่ก็ใส่
เอาจุเจ้าไปแก้เปขึ้นไปเทิงเนาะจุเจ้าสิผูกเป็นบ่บาดนี้
ปากเปียกน้ำมหาเด็กเด็กแดงนี่เด้
อืม
นายสะโช ซอยเวียกกูบ่เป็นแต่ยังมาปากเปียกมันกูเด้
โอ้แล้วน้อง
แต่เก่านะเรามีเกลือ โอ้ยไข่แต่ได้กับพี่น้องเอ้ยจักได้ยัง เออไข่ทางไข่น่ะ เขาต้องขั่วให้มันหอมก่อน จะค่อยเอาน้ำใส่ ขั่วให้มันสุกสิก่อน ขั่วไก่ให้มันสุกแล้วเขาจะเอาน้ำลง อืมตีนกับบักใหญ่เลยเนาะบ่ซับออกให้แม่จักดีเลย
ตาม
เบิดตีนเบิดมือมัน
ขาดแม่ โอ้เศร้าแล้ว
ใกล้สิแล้วให้หนึ่งเลยพี่น้องใกล้สิแล้วเลย
แม่ให้นะ
โอ้ย ตาย
มันทำยังเท
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ ขี้ดินมันสิตกลงมาแม่อยู่ร่มนี่
ผูกอยู่ลุ่มพี่นาลูกพ่อเอาขึ้นไปหยังเนาะเนาะ
เพิ่นไปบุกเรื่องงานสองคน เขากำลังเบิ่งเลยเอ๊ะ ตา
นี่เริ่มหอมแล้วพี่น้อง แล้วนะคะ
เฮ้ยมึงอย่าไปไหน
ใส่หอดปลาแดกปรุง
เฮ้
เป็นนวลเราหยดลงก็
เฮ้
ใหม่ทุกอย่างเลย
ผู้เสียเพื่อนลุม
โอ้ยเกลือนะจ๊ะน้ำร้อนน้ำหล่อว่าจะเอาใส่กระปุก อ่าใส่กระปุกว่าสั่น
เนี่ยเอาน้ำได้ไหม
หน่อยปวด
ไปหากัน
ไม่ทันใจเลย
พวกเขาหนักท้องคนจะแฟดเลย เฮ้เจ้าหนัก โอ้ยยังร้อนน่ะ ไปนะ
อย่าอิงผนักเด้อลูกเด้อ
เอาแบบนี้เด้อเรนอน เอา
เอาทีละแนวละแนวค่ะปันเขาเขาสิซุ่มเอา
อืม
นั่งเลยนั่งครับ
ใส่ เติมน้ำ
ขอโทษ
เพราะว่าเขาขัวแล้วเด้ ขัวแล้วแล้วก็เริ่มตำเครื่องใส่ เป็นตาเพชร อย่าเด้อลูกอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าพากันเด้อลูกเอ้ย
ไปไหวใช้อะนะมันจะออก
หอยอยู่เทิงผมกระเป๋าอ้ายผมมีหมองเดียว
เก็บเก็บ ถึงบอก
ป้อนใส่รถ
เป็นไง
สัญญาณมีหมองเดียวหั่นแหละอยู่กระเป๋าผม
ป้อนอันป้อนใส่กระเป๋าอ่ะอันโกด
มันสิมันมาจังไดบ่ฮู้แหละหมองอื่นบ่มี สิแล้วแล้วไผ
เออ
ไว้เนาะป้อนบ่มีหยา เออป้อนใช่ละป้าเออบ่ต้องจับมัน
เล็บต่อจนมือสั่น มือสั่นเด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 
แน่ใช้ละยาดม
ไผ่
ยาอัน
ไอ้ไผ่
เป็นตาบริมีแตนกับพี่แตน
ใช่เลยกระปุกยาดมยาดม
อ้วน
เท่าไรโต
อ่า
อย่าปาก เอาแม่ป้าใช้ใส่กินยาดมนะลูก แม่ป้าไม่ใช่ยา ได้ค่ะ ไปมา ยาแดง ปลาแดงมายังเนาะ มันบ่ทันละอันไหนค่ะ ตำสิตำพี่น้อง ไก่สามตัวบักหุ่งหน่วยหนึ่งบักหุ่งใหญ่หน่วยหนึ่งพี่น้องผู้ดีเครื่องกระทัง <laughs> อู้จะแซ่บหรือไม่แซ่บเนาะลืมเกลือกับปันนี่พี่น้องป้องไป ใส่แต่ปลาแดกเอา
ไปยาแล้วไปยาบอกไม่อยากจะทำ
หนูลืมเกลือนะแต่งผู้เดียวกับมุกขมุมหนดลืมจักอีสังอียาตอนนี้กำลังดังไฟ แล้วก็ใส่เตาใส่ฟืนค่ะพี่น้อง อ่ากำลังเห็ดกินใส่ฟืน ตอนนี้เฮาดังไฟอันใส่ฟืนเอาได้พี่น้องมีหน้าโคกเด้ แล้วก็จะเป็นตอนนี้กำลังให้เขาเบื่อซุกสิก่อน แล้วก็สิเอาตอนหมกหุงลง เพราะว่าสาวสุปนีขัวก่อนตอนไก่พี่น้อง
เรื่องเรื่องเป๊ะ
คนคนคนงานของเราก็สิบห้าคนจ้าวันนี้ คิดน่าคิดว่าน่าจะกุ้มกินนะจ๊ะ เพราะว่าเงินสาวสุปนีกับบ่มีพี่น้องเอ้ยก็กินแบบนี้ล่ะ คันบ่จ้างซอยก็มีแต่ผู้อยากมา แต่นี่ก็ยังอยู่หัวไว้นำพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินจ้างว่าซั่นบ่มีเงินจ้างเจ้าก็อยากมา เพราะว่า ช่วงนี้เงินสับจางแน่พี่น้องเอ้ยใส่จ่ายรายแนวมื้อน่ะก็ไปหาหมอ สาวสุปนีก็บ่มีเงิน ก็อยู่หัวไว้แล้วเนาะก็เจ้ามาเฮาบ่มีเงินให้เด้ ปานนั้นก็ยังอันได้เกินกำหนดอยู่ อืมบ่มีเกลือก็แซ่บอยู่จ้า มาฮอดอันหน้าก็เริ่มเฮ็ดกินเลยได้สาวสุปรีน่ะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเกี่ยวก็สิได้ให้หนึ่งแล้วล่ะ ข้าวเรื่องอำลามอยู่พี่น้องมาฮอดนาไปที่เรียบร้อยก็เริ่มเฮ็ดกินเลย
เขานั่ง
ผู้ช่วยของเราผู้ช่วยกวน อืมสามสี่เทิก
น่าจะไม่จะไข่
หน้าสองไห่ลูก
มาว่ะ
เสร็จแล้วพี่น้องบัดนี้เหลือแต่ อ่าได้สิไปพักมงหงอีกแล้วก็รอรอคนขึ้นมากินเฮาจังสิตำมงหงเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้อันแกงสาวสุปนีเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ย น้องดาวโทรมาพี่น้อง สงสัยน้องดาวจะมา กินข้าวเที่ยงนำแน่ๆเลย มาจอบเบิ่งอีกก่อนพี่น้องมาในหลังจากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วป้าดเก่งอะไรไวอะไรพี่น้องเอ้ย ได้ไปหนึ่งไห่เป็นที่เรียบร้อยนะคะเหลืออีกไห่เดียวพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกว่าๆสงสัยสิได้ แล้วคาบเศร้าอยู่แนวนี้ <laughs> สงสัยสิได้แล้วคาบเศร้าพี่น้อง ป้าดเก่งจริงๆบรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง โอ้ กำลังลงไห่ที่สองเป็นที่เรียบร้อยจ้า สาวสุนีก็กำลังแกงไก่แล้ว แกงไก่แล้วก็สิมาพักหมอหงหมอหิงวันนี้ไว้ท่า